ก็ใช้บัตรสีม่วงนะ ส่วนสีเขียวเป็นของพรรคการเมืองครับบัญชีรายชื่อนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอพระประแดงนะครับนะวันนี้นายอำเภอพระประแดงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลหัวหน้ากำนันนะครับ แล้วก็ทีมงานกศนนะครับทีมงานส่วนราชการต่างๆนะครับ มาเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ไปช่วยกันนะครับ ออกสิทธิ์ออกเสียงนะครับจะมีโบรชัวร์รายละเอียดให้นะครับทีมงานก็จะเดินแจกไปด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับช่วยกันไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่ สิบสี่ นะครับนะวันนี้ผมนายอำเภอพระประแดงนะครับนายโชติพงศ์ผลวิทยานะครับก็นำทีมงานมานะครับช่วยกันหน่อยนะนะครับไปเดินผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวจะมีโบรชัวร์ให้ให้นะครับขอท่านช่วยกันหน่อยนะครับขอเชิญชวนรณรงค์
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับในวันที่ สิบสี่ นะครับตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ กาคนที่ใช่นะครับ นะครับการต่อท่านน้องจะ ถูกถึงชอบนะครับก็ บัตรก็จะมีด้วยกันสองใบด้วยกันนะครับก็คือบัตรสีเขียวนะครับบัตรสีม่วงนะครับ